สวัสดีครับ วันนี้พบกับ AE Inspector นะครับ กับรายการตรวจบ้านแล้วเจอนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องปลั๊กไฟในห้องน้ำนะครับ อันนี้เราเจอแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น defect ที่น่าสนใจมากๆเลยอยากเอามาฝากกันสำหรับใครก็ตามที่ซื้อบ้านหรือทำบ้านเองนะครับ มีโอกาสเจอแบบนี้นะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้เราอยู่ในโครงการบ้านโครงการหนึ่งแล้วกันเราไม่บอกนะครับ แต่ว่าเราอยากให้ดูกันอย่างแรกเลยเรื่องของปลั๊กไฟในห้องน้ำปลั๊กไฟในห้องน้ำนะครับ ตามหลักเลยจะต้องมีตัวกรอบที่จะครอบนะครับ เพื่อกันน้ำแบบนี้ถูกต้อง แต่พอเราเปิดขึ้นมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลองดูปลั๊กอ่าลองดูนะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยมันจะอยู่ข้างในของบล็อกตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วเป็นปลั๊กสามขา ลองนึกภาพนะครับว่าเวลาใช้จริงๆแล้วอะกรอบตัวเนี้ยที่มันยืดออกมาหนาประมาณสักหนึ่งเซนเนี่ย โหเป็นดีฟเป็น design defect ที่ ใช้งานค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากแนะนำนะครับสำหรับใครที่เจออะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบ้านสั่งสร้างเองเราเปลี่ยนได้ อยากให้เปลี่ยนกรอบตัวนี้ให้เล็กลงไม่นูนแบบนี้ มันจะใช้ยากนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราเจอนะครับ ก็คือข้างชักโครกตัวนี้เลย นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นกรอบกันน้ำเหมือนกันเลย อันนี้เป็นแบบเต้ารับเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเบียดกับชักโครกมากๆทำให้เวลาเสียบเนี่ย อาจจะ ใช้งานได้ลำบากพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น defect อย่างหนึ่งที่เจอแต่เนี้ยไม่อาจจะไม่ใช่ design defect ก็ได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องของแบบที่ทำออกมาแล้ว หรือการติดตั้งที่ error จากแบบแล้วมันชิดกันจนเกินไป เปิดปิดได้ก็จริงแต่มันเบียดกันนะครับ เล็กน้อยแบบนี้ จริงๆไม่ควรนะควรเว้นระยะห่างด้วยเกิด มีน้ำมีอะไรไหลแล้วมันลงจากตัวชักโครกตรงนี้ลงมาก็จะเป็นอันตรายกับปลั๊กไฟเหมือนกัน รวมถึงการใช้งานที่ติดมากๆ ไม่มี space ห่างไม่มี gap อย่างเงี้ย ก็ทำให้ เรื่องของการใช้งานและ เรื่องของฟังก์ชันที่กันน้ำอาจจะไม่กันน้ำอีกต่อไป วันนี้ก็เอาเรื่องของปลั๊กไฟมาฝากกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับทีมงาน AE Inspector ครั้งหน้าเราจะมีความรู้อะไรดีๆ เจออะไรแล้วเอามาฝากกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ